วิธีทำถั่วลิสงคั่ว ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางแล้วเทถั่วลงไป หมั่นคนเป็นระยะค่ะ พอถั่วสุกจะมีกลิ่นหอมและมีสีน้ำตาล ขั้นตอนต่อไปปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถั่วก็เย็นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้มือขยี้ขัดถูเบาๆ ให้เปลือกถั่ว ออกจากเมล็ดถั่วค่ะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วลิสงคั่วสำหรับที่เราจะใช้ไว้ประกอบอาหารอื่นๆอีกหลายเมนูค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ